โอ้เดาเอาไว้ไม่ผิดเลยนะครับสายเลือดละแวกก็คือละแวกวันยังค่ำเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับอยู่ดีๆฮุนมาเน็ตก็ประกาศกลางโซเชียลเลยนะครับว่าเตรียมจะเอาเรื่องข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาไปขึ้นกับศาลโลกซะอย่างนั้นซึ่งเนื้อหาใจความหลักๆที่จะร้องก็คือพื้นที่พิพาทสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายและก็ช่องบกเป็นของเขมรทั้งหมดโอ้ my god นี่มันเหี้ยอะไรครับเนี่ย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในโลกโซเชียลเรียกได้ว่าเป็น breaking news เลยก็ว่าได้เพราะเมื่อประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับอยู่ดี Facebook ของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูเชียก็ได้มีการโพสต์ข้อความออกมาหนึ่งข้อความนะครับซึ่งข้อความนี้เนี่ยมันทำให้สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศซึ่งก็สั่นมาถึงที่ไทยเราด้วยนะ เพราะมันเป็นเรื่องของข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชานะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมา ไทยกับกัมพูชาเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเขตดินแดนอะไรกันแบบนี้นะครับก็คือมีการกระทบกระทั่งกันซึ่งทำให้ทหารของเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งหน่วยแต่สิ่งที่มันแปลกก็คือหลังจากนั้นมีการเปิดเผยข่าวว่าทั้งสองรัฐบาลระหว่างไทยกับกัมพูเชียมีการเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจกันแต่ข้อตกลงที่ถูกเปิดเผยออกมาของทั้งสองประเทศเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไทยออกมาบอกว่าเคลียร์ใจกันได้แล้วไม่มีปัญหาแต่อย่างใดพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ซับซ้อนและทั้งสองฝ่ายจะถอยหลังกันคนละสองร้อยเมตรแต่ทางฝั่งเขมรนี่คือประกาศกร้าวโดยฮุนเซนเลยนะครับยืนยันว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขมรและเขมรจะไม่ถอยออกไปโดยเด็ดขาดซึ่งตรงนี้นี่แหละที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้คนไทยเนี่ยถึงกับงงตาแตกว่าเอ้า ทำไมคนใหญ่คนโตบ้านกูถึงบอกว่าพื้นที่เป็นที่ซับซ้อนแต่ฮุนเซนดันบอกว่าเป็นของเขมรซะอย่างนั้นเพียงแต่สุดท้ายคนเขมรถึงกับต้องคลั่งนะครับเพราะมันมีการแถลงการจากแม่ทัพภาคสอง ไปให้โอวาทกับทหารที่ปราสาทตาเมือนธมโดยประโยคที่ทำให้คนเขมรถึงกับคลั่งถึงกับบ้าก็คือ ปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทยและเป็นของประเทศไทยเราจะต้องรักษาพื้นดินของบรรพบุรุษของเราเอาไว้ซึ่งนี่แหละที่มันน่าจะเป็นชนวนเหตุหลักๆที่ทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหดิ้นกันพลานอยู่กันไม่เป็นสุขออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลกัมพูชาจัดการกับแม่ทัพภาคสองใหญ่เลยนะครับอยู่ดีๆมาพูดแบบนี้ได้ยังไง ทว่าล่าสุดนะครับสงสัยนายฮุนมาเน็ตคงจะอยู่ไม่เป็นสุขก็เลยมีการประกาศด่วนออกมาเลยนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูเชียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกเนี่ยเขาจะเอาเรื่องนี้ไปให้กับศาลโลกนั้นตัดสินว่าสรุปแล้วมันเป็นพื้นที่ของใครกันแน่แม่มามุกเดิมเลยนะ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีการบอกว่าเดี๋ยวจะรีบส่งจดหมายไปให้สถานทูตไทยในกัมพูชาทราบเรื่องนี้และให้สถานทูตไทยเนี่ยรับรองเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานโอ้โหขนาดนั้นเลยซึ่งหลังจากที่นายฮุนมาเน็ตโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับคนเขมรก็ออกมาแสดงความดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นกันยกใหญ่และแน่นอนในขณะเดียวกันทางสื่อประเทศไทยก็มีการลงข่าวนี้เอาไว้เช่นเดียวกันแต่อาจจะยังไม่มากนะครับเพราะเป็นข่าวที่ถูกรายงานออกมาเมื่อตะกี้พอดีนะเนี่ยยังไม่นอนนะกำลังนั่งดูโน่นดูนี่ใน YouTube แล้วพอดีเห็นข่าวนี้ก็เลยรีบทำข่าวให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ทราบกันนะครับเดี๋ยวจะตามข่าวเขาไม่ทันจะได้รู้ว่าคนเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ทางที่ดีเราไม่ควรที่จะไปคบค้าสมาคมใครมีลูกสอนลูกสอนหลานเอาไว้ด้วยขนาดประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือเอาไว้ตั้งหลายๆเรื่องนะครับสุดท้ายก็ดันมาแว้งกัดอย่างกับหมาเอ้ยอย่างกับงูซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ควรจะต้องตามเกาะสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามข่าวสารกันให้ทันด้วยเพราะมีความเป็นไปได้ว่าทางประเทศไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการขยับเขยื้อนอะไรกันบ้างแต่เอาตามตรงนะครับนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปหวังอะไรกับคนใหญ่คนโตของเราว่าจะมีการตอบโต้แบบไหนนะว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นญาติกันจะหวังได้อย่างเดียวก็คือทหารของเรานี่แหละจะยังคงทำหน้าที่ทหารไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วถ้ามีคำสั่งจากเบื้องบนว่าให้ถอนกำลังอะไรแบบนี้เนี่ยก็ภาวนาว่าทหารเราคงจะไม่ถอนกำลังออกไปนะครับแต่ยังคงตั้งมั่นปกป้องรักษาแผ่นดินของประเทศไทยกันเอาไว้ต่อทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า ฮุนมาเน็ตเตรียมมาเรื่องปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายรวมถึงช่องบกไปขึ้นกับศาลโลกให้ศาลโลกนั้นตัดสินว่าเป็นของใครกันแน่คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ดีมากๆเราจะต้องประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่าเราเป็นเจ้าของพื้นที่เหล่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ผู้นำมันต้องเป็นแบบนี้นี่คือแบบอย่างที่ดีสำหรับให้เยาวชนรุ่นหลังนั้นยึดเป็นตัวอย่าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันก็ควรเป็นเช่นนั้นเราไม่ควรที่จะไปต่อรองต่อเถียงอะไรกับเขาถ้าขึ้นศาลโลกเราจะชนะอยู่แล้วเพราะเรามีเอกสารที่เยอะกว่าแสดงว่าพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดถ้าเราไม่ให้ศาลโลกตัดสินประเทศไทยพวกเขาก็จะอ้างว่าเป็นของพวกเขาตลอดไปและมันจะเสียเวลาในการพัฒนาประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนถ้าเราได้รับชัยชนะในครั้งนี้ต่อไปก็คือเกาะกูด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกแล้วนี่แล้วศาลโลกจะมีสิทธิ์อะไรไปบังคับเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเราไม่พึ่งศาลโลกมีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องสูญเสียทหารของเราไปมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะเอาเรื่องเกาะกูดไปร้องกับศาลโลกพร้อมๆกันไปเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าวัดเขมรเหล่านั้นจะกลับมาเป็นของกัมพูชาเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดเราไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะอะไรกับพวกโจรเราแค่เตรียมหลักฐานไปยื่นกับศาลโลกเพื่อให้เขานั้นตัดสินมันก็แค่นั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีแล้วให้ศาลโลกนั้นตัดสินเหมือนกับกรณีของเขาพระวิหารเพราะสุดท้ายแล้วเจ้าของก็คือเจ้าของ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีใจมากๆที่ได้ยินข่าวนี้ไม่อยากให้ทหารของเขมรนั้นต้องสูญเสียไปมากกว่านี้ พวกเขาทำกับเราเหมือนกับว่าเราเป็นผักเป็นปลาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างนี้แหละจะจับโจรเราต้องแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจนั้นช่วยเหลือเพราะยังไงเจ้าของสถานที่ก็เป็นฝ่ายถูก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเราควรที่จะส่งทูตของเราออกไปทั่วโลกเพื่อที่จะประกาศว่าประเทศไทยนั้นเป็นพวกที่ชอบขโมยที่ดินของเขมรไปเป็นของตัวเองและให้ทุกประเทศนั้นคว่ำบาตรเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือวิธีเดียวที่จะสามารถจบเรื่องราวนี้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอฟังผลกันได้เลยซึ่งมั่นใจมากๆว่าเขมรเราจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเรื่องเกาะกูดไปร้องกับศาลโลกด้วยเพราะในแต่ละปีเกาะกูดได้รายได้มหาศาลถ้าเป็นของเราไม่รู้จะดีแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากปัญหาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแล้วไม่ว่าจะเป็นชายแดนระหว่างเวียดนามระหว่างลาวก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปขึ้นกับศาลโลกทั้งหมดเพราะพื้นที่เขมรโดนตัดไปให้กับสามประเทศนี้เช่นเดียวกัน ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะเขมรแม่งจะเอาหมดไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกนะครับลืมบอกไปนะปราสาทตาควายเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่ามันมาจากไหนวะก็คือเป็นปราสาทที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทตาเมือนธมนั่นแหละแต่ว่ามันจะอยู่ด้านล่างนะครับถัดไปจากปราสาทตาเมือนธมนิดนึงซึ่งเกี่ยวกับเรื่องศาลโลกอะไรแบบนี้เนี่ยเท่าที่น่าหาข้อมูลดูอย่างที่รู้กันนะครับในตอนนี้ไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าซึ่งศาลโลกเนี่ยอยากจะบอกว่าเวลาตัดสินอะไรมันไม่มีประเทศไหนทำตามสักกับประเทศนะครับประเทศแรกแล้วก็เป็นประเทศเดียวแล้วก็เป็นประเทศล่าสุดที่ศาลโลกตัดสินแล้วทำตามเนี่ยก็คือประเทศไทยเรานี่แหละ คือตอนนั้นเนี่ยศาลโลกตัดสินให้เขาพระวิหารเป็นของเขมรซึ่งน้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าตอนนั้นใครแม่งเป็นคนไปรับฟ้องของศาลโลกวะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเทศทั่วโลกเนี่ยขำกันกลิ้งเลยนะครับว่าไทยแม่งอะไรของมันวะอยู่ดีๆไปรับคำฟ้องของศาลโลกซะอย่างนั้นคือไม่มีใครเขาไปรับกันอยู่แล้วนะครับมีพี่ไทยแล้วเนี่ยแม่งตอนนั้นไม่รู้คิดยังไงอยู่ดีๆไปรับคำฟ้องซึ่งถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกแล้วยังไงต่อถ้าเผื่อศาลโลกประกาศว่าพื้นที่นี้เป็นของเขมรก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ no สน no care เพราะศาลโลกก็ไม่สามารถที่จะบังคับอะไรไทยได้อยู่แล้วแต่มันอาจจะมีผลกระทบไปถึงสหประชาชาติเพราะศาลโลกเนี่ยมีสมาชิกที่เป็นพวกสหประชาชาติประเทศโน้นประเทศนี้เยอะแยะเต็มไปหมดมีความเป็นไปได้ว่าหากไทยไม่ทำตามก็อาจจะโดนคว่ำบาตรไม่คบค้าสมาคมแต่เอาตรงๆนะนะคิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะโดนอะไรแบบนั้นหรอกเพราะประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สำคัญอันดับต้นๆของโลกที่จะส่งอาหารไปให้กับประเทศเหล่านั้นถ้าพวกเขาไม่คบค้าสมาคมกับไทยเนี่ยรับรองว่าพวกเขาอาจจะต้องไปซื้ออาหารจากประเทศอื่นที่มันมีราคาสูงกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัวแน่นอนซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็คงไม่น่าจะคว่ำบาตรไทยได้ง่ายๆ ก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็ถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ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 